สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นานาก็จะพามาหุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวของ TOSHIBA นะคะ เรามาดูกันว่าทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ ข้าวเหนียวออกมาลักษณะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ หม้อหุงข้าวของเราตัวข้างในตรงนี้นะคะ จะเป็นขีดที่บอกข้าวเหนียวนะ อันนี้หนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วย แล้วก็ใส่น้ำตามนี้ได้เลยนะ อันนี้ถ้วยตวง เอาให้ข้าวแบบพอดีแบบนี้นะคะ นี่นะนี่หนึ่งถ้วย นานาจะลองสองถ้วยนะคะ นี่สองถ้วย เราก็จะไปล้างข้าวกันค่ะ นานาจะล้างสองน้ำนะคะเผื่อมีสิ่งสกปรก นานาจะเติมน้ำสองถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้หนึ่งถ้วยแล้วนะ อันนี้ก็ สอง พอใส่น้ำมาสองถ้วยตวงใช่ไหมคะ จะเห็นว่าน้ำมันเลยปริมาณสองมานิดนึงเหมือนประมาณ สองจุดห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้านานาใช้น้ำสองถ้วยตวงแบบนี้เหมือนกัน ข้าวออกมาจะเป็นยังไง นานาเมื่อกี้เติมน้ำแล้วก็เช็ดใต้หม้อหุงข้าวแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไป วิธีการกดหุงก็คือแค่ตรงนี้ค่ะ กดหุงให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็รอเวลาอ่ะอย่างเช่น ตอนนี้เราเริ่มกดตอน หกโมงสามสิบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวเราจะสุกตอนกี่โมง ใช้เวลาไปกี่นาที แล้วลักษณะข้าวเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะข้าวกันว่าหุงด้วยหม้อหุงข้าวมันเป็นยังไง ตอนนี้มันก็สุกได้ที่แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนานาจะ ปิด เลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะเราก็ควรแบบปล่อยให้มันแบบมันร้อนๆอยู่ แต่ว่าใจร้อนอยากรู้ว่าเป็นยังไง นานาก็ ปิดก่อนนะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เพราะตอนแรกเราเริ่มจากตอน หกโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ เจ็ดโมงสิบห้า แหละ ก็คือใช้เวลาไป สี่สิบห้า นาทีนะ ในการนึ่งข้าวเหนียว ลักษณะข้าวเหนียวที่ได้ อืม ร้อน นุ่มอะร้อน อารมณ์เหมือน เหมือนข้าวเหนียวมูนเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่า ใส่น้ำไปเยอะหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่านานา รีบเปิดฝาหม้อมั้ง ลักษณะข้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ร้อนมาก แต่ข้าวมันนุ่มมากเลยนะ ปล่อยให้มันอุ่นอยู่ในหม้อก่อนดีกว่า นี้นานาก็จะกด ก็จะกดอุ่นไว้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้าวเหนียวของเรา
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ